สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ใกล้ตัวและหลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ นั่นคือทำไมเราถึงติดโทรศัพท์มือถือกันง่ายขนาดนี้ ไม่ว่าจะตื่นนอน กินข้าว ทำงาน หรือแม้แต่ก่อนนอน เราก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอยู่เสมอ ปรากฏการณ์นี้เป็นแค่เรื่องของนิสัย หรือมีเหตุผลทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เคยไหมครับที่ตั้งใจจะหยิบมือถือขึ้นมาดูเวลาแค่แวบเดียว แต่สุดท้ายก็ไถฟีดไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมง นั่นไม่ใช่เพราะเราไม่มีวินัย แต่เป็นเพราะโทรศัพท์มือถือถูกออกแบบมาให้ดึงดูดความสนใจของเราได้ดีเกินไปครับ นักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี ได้ศึกษาเรื่องนี้มานานแล้ว และพบว่ามีกลไกสำคัญหลายอย่างที่ทำให้เราติดมือถือได้ง่าย ปัจจัยสำคัญที่สุดคือเรื่องของโดปามีนครับ โดปามีนเป็นสารสื่อประสาทที่หลั่งออกมาเมื่อเราได้รับรางวัล หรือความพึงพอใจบางอย่าง เช่น การกินของอร่อย การได้ยอดไลค์จากรูปที่เราโพสต์ หรือการได้เห็นแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันที่เราสนใจ เมื่อเราได้รับแจ้งเตือนใหม่ๆ หรือเลื่อนฟีดแล้วเจอเนื้อหาที่เราถูกใจ สมองก็จะหลั่งโดปามีนออกมาทำให้เรารู้สึกดี และอยากทำแบบนั้นซ้ำๆ กลไกนี้คล้ายกับการติดการพนันครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะได้รางวัลเมื่อไหร่ทำให้เราต้องเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้รางวัลนั้นอีกครั้ง อีกปัจจัยหนึ่งคือความรู้สึกที่เรียกว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out ความกลัวที่จะพลาดข่าวสาร การอัปเดต หรือเรื่องราวสำคัญในชีวิตของคนอื่น โซเชียลมีเดียทำให้เราเห็นว่าคนอื่นกำลังทำอะไรกันบ้าง ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า ถ้าฉันไม่ดูตอนนี้ ฉันจะพลาดอะไรไปหรือเปล่า ความรู้สึกนี้เองที่ผลักดันให้เราต้องคอยเช็คโทรศัพท์อยู่เสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าเราไม่ได้ตกข่าวหรือถูกทอดทิ้งจากวงสังคม ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ใช้ความรู้ทางจิตวิทยา มาออกแบบแอปพลิเคชันให้เราอยากใช้งานนานขึ้นครับ การแจ้งเตือนที่ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ ช่วยกระตุ้นให้เราต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู การเลื่อนฟีดบนโซเชียลมีเดียที่ไม่มีจุดสิ้นสุดทำให้เราไม่สามารถหยุดได้ง่ายๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเนื้อหาที่น่าสนใจต่อไปจะอยู่ตรงไหน การใช้สีสันสดใส เสียงที่ดึงดูด และลูกเล่นต่างๆ ในแอปพลิเคชัน ช่วยกระตุ้นให้สมองของเราอยากมีปฏิสัมพันธ์กับมันอยู่ตลอดเวลาครับ สุดท้ายแล้ว โทรศัพท์มือถือได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราอย่างแยกไม่ออกครับ มันทำหน้าที่เป็นทั้งนาฬิกาปลุก ปฏิทิน เครื่องคิดเลข กล้องถ่ายรูป และเครื่องมือสื่อสาร การที่มันเข้ามามีบทบาทในทุกๆ ด้านของชีวิตทำให้เราต้องพึ่งพามันมากขึ้น จนกลายเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีโทรศัพท์อยู่ในมือตลอดเวลา และการขาดมันไปเพียงชั่วครู่ ก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วครับ การติดมือถือไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ แต่มันคือปฏิกิริยาของสมองที่ตอบสนองต่อการออกแบบและกลไกต่างๆ ที่กล่าวมาข้างต้น หากคุณรู้สึกว่ากำลังติดมือถือมากเกินไป ลองทำสิ่งเหล่านี้ดูครับ 1. ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น การลดสิ่งรบกวนจากแอปพลิเคชันที่ไม่สำคัญ จะช่วยให้คุณมีสมาธิมากขึ้น 2. ตั้งเวลาการใช้งาน ลองใช้ฟีเจอร์ในโทรศัพท์ เพื่อจำกัดเวลาการใช้งานแอปพลิเคชันบางตัว 3. กำหนดเวลาที่ต้องวางมือถือ เช่น ช่วงกินข้าว ช่วงก่อนนอน หรือช่วงที่อยู่กับคนในครอบครัว เพื่อให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น 4. หาทางเลือกอื่น เมื่อรู้สึกเบื่อ ลองหากิจกรรมอื่นที่น่าสนใจทำแทน เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือออกกำลังกาย การทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงติดมือถือได้ง่ายขนาดนี้ จะช่วยให้เราสามารถควบคุมการใช้งานได้อย่างมีสติมากขึ้นครับ เพื่อให้เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อเราจริง ๆ ไม่ใช่มาเป็นนายเราในที่สุดครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่น ๆ สวัสดีครับ